เอาละครับ เราได้แขกรับเชิญที่กิตติมศักดิ์อีกหนึ่งท่านนะครับ ผมบอกเลยว่าเขาเคยมาสร้างตำนานกับเราแล้วหนึ่งครั้ง การกินไส้เป็ดเป็นจำนวน6
8 จาน
6
8ไปก่อน
6
แต่ผมบอกกันนะว่าครั้งแรกที่เราไปอ่ะ
ครับ
เชื่อเขาบอกว่าร้านเขาขายดีอยู่5-6 เดือนเลยนะ
จริงเหรอ
จริงเพราะบางกอกเซียก้าเลย
วันนี้แหละครับ จะทำให้ร้านเขาปิดให้ได้
แล้วที่วันนี้เราจะไปลองดูคือพอคุณภาพของร้านมันได้แล้วนี่คือเราจะกลับไปเช็คคุณภาพ ว่าร้านยังอร่อยเหมือนเดิมไหม
แล้วที่สำคัญผมว่าเช็คไม่เท่าไหร่ วันนี้ผมอยากให้คุณทำลายสถิติไส้ เป็ดไส้แก้ว จาก6เป็น7ก็ได้
เอาจริงป่ะหลังจากคลิปผม on คลิปเป็นร้านเลวานร้านโปรดไปแล้วอะเชื่ออาทิตย์หนึ่งผมกลับไปกินอีกเว้ย
อืม
เชื่อคนเยอะจริงผมกินไส้เป็ดได้6 จานเหมือนเดิมเลย
ไม่เพราะว่าคุณไปกินอย่างอื่นด้วย
แต่กินผมกินหม้อดินไป2นะแล้วก็
ใช่
บะหมี่น้ำไปอีก1
โอ้โหรวมแล้วเก้า
มีเลือดจานหนึ่ง
คือจริงๆคนที่เหนือคุณก็คือ
10
Nat West Food แล้วนะ
ฉันจะไปได้เลยอีทแรก
คุณพยายามให้หน่อย ถือว่าเปิดเลิกช่องใหม่ผมหน่อย อย่าต่ำกว่า6แล้วกัน
600,000
6จานนี่เขาเอาไปทำเฮีย 600,000
อ๋อดูว่าเอาวิว
ไม่ใช่
ผมจะทำไม่ได้ครับผมจะกินให้มันเกิน6 จาน
ถ้า5แม่งก็แบบแม่งก็ล้าวเปล่าวะ
ไม่ได้ถ้า6เสมอตัว
ใช่ ถ้า6เสมอตัว
ถ้า7ถือว่าโอเคกลุ่มกินแต่ถ้า8 นี่คือเชี่ยพี
ใช่
ทำลายสถิติ
ไอ้เหี้ยแม่งผีกว่า
ท้าดวลเลยไส้เป็ด8 จาน
ดวลกับใครมึงกินดวลกับ
มึงท้าใครเนี่ย
VS Food
โอ้ยไอ้นั่นเขากินนาทีเดียว800กว่าจาน
โอ้ยอย่าไปสงสารอย่างนั้นสิ
เอาถ้าอย่างนั้นครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าบะหมี่เป็ดเจ้าเก่าที่เ
สะพานเหลืองสาขา2
ราชมกันนักกันหนาเนี่ยยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยผมว่าอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าคุณโอ่งจะทำลายสถิติเก่าได้ไหมที่ทำไว้ในช่องใหญ่
ไอ้เหี้ยไปถึงร้านแล้วปิดแม่งตลกกันนะ
เอ๊ะล
วันนั้นคุ้นๆเหมือนแม่งปิดวันอังคารอย่างไงก็ไม่รู้
ไม่ปิดไม่ปิด
โอเค ไปเจอที่ร้านครับไป
ใจทัน ไอ้เหี้ยไปถึงร้านแล้วปิดแม่งตลกกันนะตลกกันนะ ตลก กันนะ
เหี้ย
กูนั่งคิดเมนูมาในรถเลยว่าวันนี้กูจะกินอะไรบ้าง
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
แต่ร้านไม่หยุดสงกรานต์นะ
ร้านไม่อยู่สงกรานต์
หยุดวันนี้สัส
ใช่ครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ่ง
แล้วก่อนเราออกมาคือบอกว่าไอ้เหี้ยถ้าไปถึงร้านแล้วร้านปิดเนี่ยสนุกเหมือนกันนะตลกเหมือนกันนะไอ้เหี้ยได้ตลกจริงอันนี้เรามาสาขา2ไว้พี่เรากลับไปสาขาแรกเลยปะ สาขา1
ำสาขาหนึ่งอยู่ไหนวะ
มันอยู่
แถวบรรทัดทองจุฬาแถวนั้นอะ
จุฬา โอ้คนละฝั่ง
ผมว่าสาขา1ไม่ปิดอ่ะเราเปิดแมปเลย
เมื่อกี้มึงก็เปิดแมป
โทรได้ไหม เฮ้ยมึง search แล้วมึงโทรได้ไหม
ได้
สถิติของเรานั้นยังถูกท้าทายโดย
มัจจุราช
อุปสรรคมาผจญจังหวะพอดีนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดปิดนะครับเอาตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะต้องโทรหาร้านก่อนแป๊บหนึ่ง
อืม
ว่าร้านเขาเปิดหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับไปแถวจุฬา
แถวจุฬา โอ้โหเพลงโชคชะตา
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสะพานเหลืองสาขาหนึ่งหรือเปล่าครับ วันนี้สาขาสองปิดวันนี้สาขาหนึ่งเปิดหรือเปล่าครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกินครับเดี๋ยวออกจากพระรามสองตอนนี้เลยครับ
ไส้เหลือป่ะไส้เหลือป่ะ
ไส้เป็ดยังมีอยู่ไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไอ้ขั้นตอนพวกเนี้ยมึงเชื่อป่ะทำไมเราไม่ทำตั้งแต่ทีแรกวะ
ก่อนที่มันจะออกมาถึงตรงเนี้ย
อย่างเงี้ย
<laughs> ผมว่าเพราะฉะนั้นนะวันนี้ยังไงเราก็ต้องได้กินไส้เป็ดเราไปที่นู่นเลยดีกว่าเพราะผมอยากรู้ด้วยว่ารสชาติเหมือนกันหรือเปล่า
ไปเลย ใช่
ลองดู
ไป
ไป
ปวดตูชิบหาย
เปิดไปเนี่ย
ได้กินยัง
กลิ่นมาแล้วนะ
กินมาแล้ว
กลิ่ นใช่ละ
ใช่แล้ว
เมื่อเช้าใส่แล้วเห็นไหมกลิ่นเหมือนสาขาหนึ่งปะ
ไปทำอะไรมาวิ่งมาเหรอ เฮ้ย ร้านข้าวมันไก่น่ากินนะร้านข้าวมันไก่ไหม
เฮ้ยแต่ว่าที่เนี่ยผมชอบทรงร้านมากกว่าที่สะพานเหลืองพระรามสอง
อันนั้นมันดูจริงจังไงเป็นร้านจริงจังนะ
เนอะ
ผมเอาไส้เป็ด4 จานก็ได้ครับแล้วก็เอาบะหมี่เหลืองเป็ดครับเลือดจานหนึ่งครับ
หม้อดินหม้อดินหม้อดิน
เอาหม้อดินด้วยครับทุกอย่างรวมเอามาสองหม้อเลยครับ
8 จานเนี่ยพวกผมมีสิทธิ์ด้วยไหมหรือว่าไม่ได้
อ้าวพี่จะให้ผมทำ challenge ไม่เหรอ
มันก็ต้องเราก็ต้องสั่งเพิ่มแหละ
หมด
เฮ้ยเอาอย่างนี้สมมติว่าถ้าไม่มีเมนูเฮียอะไรเลยแล้วกินไส้อย่างเดียวว่ากินกี่จาน
มี12
ฮะ
12
12เพราะว่าคราวที่แล้วมันคนเดียวมัน10ไง
เออ
แต่อันนั้นมันมีข้าวมีหม้อดินสองมี
เออ
แล้วเรากินไปด้วยอะไรด้วย
เออ
โอ้ยนี่กินจุขนาดกินน้ำแข็งแปดเลยเนี่ย
ไม่ใช่เขามาเสิร์ฟหลายโต๊ะ
อ๋อ
อ๋อ ที่สุดของ ร้านอาหาร
จีน
สมัยก่อนที่ต้องเป็นร้านจีนด้วยถึงจะเป็นอย่างนี้
ใช่ต้องจีน
แล้วแก้วต้องเป็นในสแตนเลสสั้นๆ
เฮ้ยร้านผมใช้อยู่เลยแบบเนี้ย
จริงนั่นก็ที่สุดเหมือนกันนะ
ชุนหัวที่สุด
ส่วนหัวที่สุด
ที่สุดของความอร่อย
สกปรกสุดๆพี่จำสีหน้าน้ำจิ้มของร้านเดิมได้ปะ
ได้อะ
อ่ะเหมือนกันปะ
ไม่เหม็นเหมือนเลย
ไม่เหม็นเหมือน
ไม่เหม็นเหมือน
<laughs> ไม่เหมือนเลย
มาละมาละมาละ
เอาเหลาของผมอ่อน
นี่เกาเหลา ของผมสั่งที่หลังเนี่ยได้ก่อน เล็งแล้ว
ชิมก่อนเดี๋ยวเพิ่งปรุง
ไม่กูยังไม่ได้ชิมจะเอาช้อน เอาช้อนไปเฉยเลย
ไม่รู้จะหวงอะไรนักหนา
เกาเหลานะพี่สองของพวกผมก่อน
ของกูไปไหนวะบะหมี่
ผมขอน้ำก่อนดูดูครับดูครับ
นะ
คุณโอง
แล้วลวกถั่วงอกมากำลังดีกรอบๆ
โอ้ย เดี๋ยวผมขอลองชิมแบบ
ดู
น้ำลายนี่น้ำลายแม่งไหลจริงนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
กูรู้แล้วมึงชอบกินจัดๆเลยเนี่ย
ผมชอบก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาก จริงๆ
ไปมา
ไม่เรื่องเขาไม่ได้ถาม ถามคนอื่น
พี่เขารู้ได้ไงวะ
โอ้น้ำโคตรหอมเลย
เหมือนสาขาหนึ่งไหมเอ้ยไม่ใช่เหมือนสาขาสองไหมที่เนี่ยสาขาหนึ่ง
แต่ผมจำไม่ได้ว่าเหมือนหรือเปล่า
อืม
ผมจำไอ้หม้อดินได้เฉย
อ่ะอร่อยไหม
อร่อย
ผมว่าที่เนี่ยกลมกล่อมกว่าอันนู้นน่ะเครื่องยาจีนเยอะกว่า
เหรอ
ผมรู้สึกนะ
เออ
อันนู้นน่ะเครื่องยาจีนมันออกเยอะกว่า
ตรงนู้นจะเชงกว่า แต่ตรงนี้เหมือนเข้มกว่า
คืออะไร เหรอ
ใช่
อร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยกลมกล่อม
อร่อยเลย
อร่อยอร่อยทั้งคู่เลย
ใช่นี่อะของแท้เนี่ยของแท้มาแล้ว
หม้อดิน
โอ้ยอยากให้อยู่ใกล้ๆดูดิ ดูดิ
โอ้ยเหี้ย
เพื่อน
น่ากินว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งน่าแดกมากอ่ะ
หนึ่งเลยนะมาตรฐานร้านพ่อร้านลูกนะ คะน้าไทยก้านใหญ่ปอก ฟังเสียงฟังเสียง
ก้านไอก้านไอ
โอ้โห รอบนี้คะน้าเน่าวะเนี่ย <laughs> ที่นี่อีกอย่างหนึ่งที่เด็ดนั่นคือคะน้านะครับคะน้าคือสุดยอด
อันนี้คือคุณสตาร์ทแล้วเดี๋ยวคุณค่อยเอาไส้ลงใช่ไหม
ใช่
โอ้แล้วดูเลือดเขาดิ
เลือดมาอีกแล้วเลือดมาอีกแล้ว
พี่ลองใส่พริกป่น พริกป่นแม่งหอมแบบ
อืม
ใส่พริกอย่างเดียวไอ้เหี้ยอร่อยสัตว์
อร่อยสัส
คุณระวังนะหม้อร้อนมาก โอ้ย เฮ้ยแต่เหมือนจานเขาจะใหญ่กว่าร้านลูกเขาป่ะ
จานใหญ่กว่าแต่ว่า จะจานเป็นจานลึกเลย
อ่า
เป็นไง
หมู
โอ้ย โอ้ยคุณเล่นเสีย
ครับ
มึงเล่นเสียนะ
ดูพี่อ้น
เห็นแล้ว
เหมือนแล้วกระเทียมตอนเขาโรยเป็นกระเทียมที่เขาเจียวเองนะเว้ยพี่ดูดิ
เนาะ คุณโอ่งสตาร์ทแล้วนะครับจานแรกนะครับตอนนี้ ถือว่าสตาร์ทแล้วนะ
หมดแล้วหนึ่งหมดแล้ว
ตอนนี้คุณโอ่งนะครับสตาร์ทไปแล้วนะฮะหนึ่งนะครับ
ผมว่ารสชาติอ่ะเหมือนเขาจะเข้มกว่า สาขานู้นนิดนึง
นิดเดียว
ที่ผมบอกว่ารสชาติเขาจะกลมกล่อมกว่าอันนั้นมันจะเครื่องยาจีนเยอะ
อืม
เยอะกว่า
เอาปะใครอยู่ใกล้ตรงไหนไปกินตรงนั้นเว้ย
ใช่เหมือนกันไม่ได้ต่างขนาดนั้น
อืม ราคาเดียวกันนะทุกคน ราคาเดียวกันเลย
เนี่ยหมดแล้วนะหนึ่งนะ
หมดละ หมดละ
กลับมาที่บะหมี่
โอ้โหแล้วเขากลับมาที่บะหมี่นะครับตอนนี้
อ๋อ คือเพื่อให้มันลื่นนะเพื่อให้น้ำมันลื่นลงไปฮะ
เอาแล้วฮะเขาหยิบจานสองมาแล้วครับตอนนี้จานสองอยู่ที่เขานะฮะดูครับ
ไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นนะ
ไหวแค่ไหนเท่านั้นนะเราไม่แข่งกับใครก็แข่งกับตัวเองนะ
ผมดูจากเวลาคร่าวๆที่เขากินต่อหนึ่งจานเนี่ยประมาณ1 นาทีครึ่ง
ไม่หรอ
ไม่เกินนี้เพราะมันไม่เคี้ยวกลืนเลย
ไม่เจอเหรอ
ความเร็วปกติถูกป่ะ
เออ
เทคนิคเขาสูงนะเพราะว่าถ้ากินเร็วอ่ะมันจะอิ่ม
ไม่มีเทคนิคการดูแลตัวเองบ้างเลย
30 วิผ่านครับ30 วิผ่านแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งหมดจริงนะนะพี่
ใช่หมด
หมดจริงนะ
กูเชื่อแล้วว่ามึงชอบ
ตอนนี้นะครับ
อืม เฮ้ยแต่ผมชอบกระเทียมเจียวที่นี่หอม
สองอันนี้1 นาที 20 วิ
จานละ1 นาทีโดยเฉลี่ย
แล้วมาตบด้วยบะหมี่
แล้วเขาตบด้วยบะหมี่นะครับตอนนี้เขาไม่เล่นคะน้านะเอาละครับหยิบทิชชู่เอาเข้าปากไหมอ๋อเช็ด
มันกินไม่ได้นะรู้ว่า
ไม่ได้นะไม่ต้องปรุงหรอก
พริกอย่างเดียวเหมือนพี่บอก
แม่งพริกอย่างเดียวเลยบะหมี่เขาหมดแล้วนะครับตอนนี้ บะหมี่หมดเกลี้ยงแล้วนะครับนี่เริ่มจาน
จานที่สามครับ
ที่3นะครับ
คาดว่าคุณจะเพิ่มอะไรไหมคุณออเดอร์ได้เลยนะเดี๋ยวผมออเดอร์ให้ ผมขอเพิ่มไส้อีก2 จานมาเลยครับ
แล้วตอนนี้คือเลเวลความไวเขาไม่แผ่วนะ
ไม่ลดเลย30 วิครับครึ่งจาน30 วิ
ตอนเช้าได้ทานข้าวมายัง
ยัง
ว่าแล้วโอ้โห
ใช่แล้วไอ้เหี้ยเต็มกำลังเลยตอนนี้เดินเครื่องเลยตอนนี้
คือ3 จานเนี่ยเดินทางด้วยความนุ่มนวลเนี่ยผมบอกว่า8 จานไม่เกินจริง
คือถ้าเป็นรถก็เป็นแบบเหมือนแบบ Land Rover ตัว top ขึ้นเขาง่ายๆ
อ่า อันนี้จะสับเกียร์ออฟโรดแล้วนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เข้ามาซดน้ำของบะหมี่อีกหน่อยครับ ตอนนี้เขาแวะมาละ
โอ้จานที่สี่อยู่นี่
เขายังไม่เริ่มจานที่4ครับตอนนี้มา
แวะที่หม้อดิน
หม้อดินก่อน
แวะที่หม้อดินก่อนครับ
อันนี้ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของ
40ละ
ไม่แล้วลุงนั่งอยู่ข้างหลังเฮ้ยเพิ่ง40เองเหรอ
ไอ้เหี้ยเป็ดอบหม้อดินนี่คือสุดยอดว่ะทั้งคู่เลยอะ
หม้อดินเป็นหม้อดินที่อร่อยที่สุดเท่าที่แบบ ผมเคยกินมาเลยนะที่นี่แม่งคือแบบสุดตีนจริง
เปื่อยมาก
ตอนนี้เขายังไม่เริ่มจานสี่นะครับกินเพื่ออรรถรส
อันนี้ผมวิเคราะห์อย่างนี้ดีกว่าว่าเขากินเป็น step ของเขาเขาจะกิน step เนี้ยคุณสังเกตป่ะถ้าคุณจำได้ step ที่แล้วเขาก็กินประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่เขาจะบิดหนีไปเรื่อยๆเขาจะไม่กินก่อนเพื่อหลอกสมองว่าเฮ้ยฉันไม่ได้กินเยอะนะไม่งั้นจะกินไส้เยอะเกินไปนะครับ
ใช่ ใช่
ไม่กินไส้กันเลยเหรอ
ผมกินแล้วครับ ผมจิบๆไปเรื่อยครับโอ้แล้วดูพวกขาเขาเลยคือแบบเด้งเปื่อยแบบ
แม่งเปื่อยมาก
เฮ้ยแม่มือเราสั่น
หอม
โอ้โห
อร่อยมาก
45 วิเกือบหมดละอันนี้ speed ดีขึ้นตอนที่4 speed เริ่มมานะ45 วิเองลุงสบาย
1 นาทีโดยประมาณ1 นาทีโดยประมาณเลย
1 นาทีถึง1 นาที 15จบ
ใช่ครับ หมดแล้วนะครับ กลับมาซดซุปต่อ
ไส้มาได้เลยนะครับไส้มาได้เลยครับ
เอาละครับตอนนี้ทีมงานถามหาไส้แล้วนะฮะถามหาไส้แล้วนะฮะ
ครับทีนึงอย่างนี้เทคนิคนี่คือน้ำซุปคุณบางๆพอให้เพื่อให้ไส้มันไหลเลื่อนแค่นั้นพอ
พริกป่นเขาเด็ดจริงว่ะ
มาที่นี่แบบไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะหอมเครื่องยาจีนแล้วถ้าใครกินแล้วไม่จัดเนี่ยมึงใส่แค่พริกป่นจบเลย ตอนนี้นะครับจานที่5จานที่ 6มาแล้วนะครับ
จานที่ 5ครับ
มีกองเชียร์ด้วยครับลองโรยพริกไทยไหม
ลองดูครับลองดูครับ
โอ้แล้วไปโรยต้นลมด้วย ไอ้นี่
ไม่ได้เข้าตา
ไอสัตว์
<laughs> เข้าตาพี่ตำรวจ
ไม่เข้าไส้เลย
เข้าตากูดิ
ไม่เข้าไส้เลยเข้ากูล้วนๆเลย โอ้โหจะดูเอาครับ โอ้โหเต็มคำเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหดูหน้าดิ
ฟินฟินฟินหน้าเขาฟินมาก
ดูหน้าเขาดิ โอ้โห
25 วิผ่าน
ให้25เหรอ
จานที่5ยังไม่แผ่วนะความเร็วไม่ตกด้วยนะ
เริ่มเก็บรายละเอียดแล้วนะครับว่า ไส้เล็กใหญ่ ยังไงนะครับ
แต่ผักคุณไม่กินใช่ป่ะ
มา เดี๋ยวมันจะไปเข้าไปแน่น
แต่ปกติกินผักไหม
กินครับ
อ๋อโอเค
แล้วกูมากูเป็นเหมือนชนชั้นไพร่อ่ะกูต้องนั่งแดกผักที่มันไม่กิน <laughs> แล้วเขากลับไปซดน้ำอีกทีนึงนะฮะตอนนี้ดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการนักกินนะครับกำลังจะอุบัติขึ้นนะครับ
โอ่ง SB Food ไหมไม่ได้ลอกเขานะโอ่ง SB
ดูครับ ไม่ได้ลอก SV ไหม
เฮ้ยหมดไปแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
โอ้จานที่6เสิร์ฟต่อเลย
จานที่6อันนี้คือถ้าคุณอิ่มที่จานนี้เท่ากับว่าคุณจะเสมอตัว
เสมอตัว
สถิติเดิม
สถิติเดิมครับเสมอตัวเลย
แต่ถ้ามื้อนี้คุณจ่ายเนี่ยเป็นสถิติใหม่ น่าสนใจ
ลองทำดูไหม
อ๋อตอนนี้มาจบที่หม้อดินโอ้ยเริ่มแล้วครับจานที่6ครับ ให้ผมสั่งต่อเนื่องมาเลยไหม
คุณว่าคุณต่อเนื่องได้ป่ะเนี่ย
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรา
รอก่อนเฮ้ยรอก่อนเริ่มรอก่อนแล้ว
มาเดี๋ยวเราช่วยได้ไง
เริ่มไม่เขาเริ่มรอก่อนแล้ว
ถ้าเขาไม่กินอ่ะ คุณอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมพวกโรงจำปาอะไรได้นะสั่งเดี๋ยวจะ กลัวไส้เป็ดมันไปพันอะไรเลย
โอ้โห
เฮ้ยกินส้ม
โอ้โห
สดเป็นบ่าวเท้าเลยเฮีย
ผมขอไส้อีก2จานครับ
โอ้โหไส้มาอีกสองนะครับ
เดี๋ยว ผมสั่งให้เลย
ไส้มาอีกสองตอนนี้นะครับตอนนี้ทางร้านเริ่มมองกันแล้วนะครับว่า
ทางร้านเริ่มสงสารแล้ว
ใช่ครับว่าคนนี้โดนผีตายโหงเข้าสิงหรือไม่นะครับเพราะวัดหัวลำโพงอยู่ไม่ไกลนะครับคนประเภทนี้มีอยู่ไม่กี่อย่างกินเก่งกับโดนผีตายโหงเข้าสิงนะครับ
แต่ผมว่าเขาอาจจะโดนผีเข้าสิงนะลุง
เริ่มไม่พูดแล้วครับสายตาเริ่มไม่ใช่คนเดิมครับ
อ่ะเพื่อนผัก
นี่ครับ
โอ้โห
กินมาตั้งเยอะไอ้เหี้ยเอาผักมาให้พวกกูแดกอีก
เนื้อเยอะแยะ
รถก็ต้องขับไปรับที่บ้านมาพามันที่ร้านให้กูแดกผักอีก
อืม
ไม่พามาที่ร้านแต่มึงพาไปร้านปิดก่อนด้วย
เอาจริงเลยทุกคน ไปอยู่2 วันครับ
เขา ของเขา
เป็นไรอะ <laughs> เริ่มอิ่มยังหรือว่ายัง
ไม่กำลังมองหาอยู่ไหนวะอีก2 จาน
อ๋อมันได้ต่อเนื่องไง
ได้ จริงๆไม่ได้ challenge นะปกติไปก็กินอย่างนี้
ปกติกินเขากิน6จานอยู่แล้ว
ใช่ การกินปกติของเขา6จานแต่ว่าวันนี้นะครับเขาจะทำลายสถิติตัวเองจาก6จะเป็น7
โอ้โหพี่ดู
นี่แม่ง
ตุ๋นหม้อดินอะ
ดูเด็
โอ้โหแล้วก็แบบ ซดไปกับน้ำจิ้ม
ดีนะเป็นหม้อสแตนเลสถ้าเป็นหม้อดินเผลอแดกดินเข้าไปด้วยนะเนี่ย โอ้โหแม่งสุดตีน
เห็นไหม ร้านนู้นคะน้าก็เป็นคะน้าไทยซึ่งแบบเขาคัดมาว่าไม่เหม็นเขียวกรอบ
ไม่เลยใช่อันนี้ผมยอมเนี่ยผมนั่งกินคะน้าแบบเพลินมาก ก้างเกินไม่มีกลิ่นเลย
เจ็ดแล้วครับเจ็ดแล้วครับ
นี่จานที่7 ครับคุณลุง
ไม่เลื่อนไม่เกี่ยวครับ
ถึงว่าไม่ถึงน้ำตาลนะพัดถึงไหมเนี่ย
น้ำตาล700กว่า สักพักจานเป็ดร่วงไอ้เหี้ยกูหงายเลย
จาน700
แม่งขึ้นถึงไปดี
แต่องค์ไปหาหมอตรวจสุขภาพทุก10 ปีครับ
กี่ปีนะ
10 ปีทุก10 ปี
กูว่าไม่ถึงอีก10 ปีหรอก สบายครับ
เผลอแป๊บเดียวนะครับหมดแล้ว
feel ตลกแดกพูดขำไปเรื่อยแล้วก็หมดไปเรื่อย
ผมยอมคุณจริงว่ะ
ผมว่า8ชามเขาได้
ถ้าอย่างเงี้ย8ละ ถ้าอย่างเงี้ย8ละ
อ่ะร่วนคณะพี่
ชัวร์
ครับครับครับคะน้าอีกแล้วมันเอาไส้อะไรไปหมดเลย
กูชอบความให้กูพวกกูแดกคะน้า
ผมทุบสถิติเก่าไปแล้วนะ
ใช่ครับ7
มาแต่ว่าผมน่าจะตันที่8แล้วอะพี่
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวบอกไม่ไหวนะเราไม่ได้ไปแข่งนะ
เฮ้ยแต่เขารู้ตัวไง เขารู้ตัวว่าตันที่8จบเลย เดี๋ยวผมลองจับเวลาอีกทีนะจานสุดท้ายนะ10วิแล้ว ตอนนี้20วินาทีผ่านครับตอนนี้ เราเร่งให้ได้อีกเร่งให้ได้ในจานที่8นะครับ 30 วินาทีแล้วครับตอนนี้
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ขึ้นลูกแล้วหน้าแล้วอ้วกพุ่งไม่เอานะ
กูต้องล้างเบาะอีกทีนี้40 วิครับ
คือมีการคีบที่แบบมีศิลปะอีกต้องดูว่าม้วนแบบไหนยาวเท่าไหนและคีบให้เท่ากันดู เขาต้องคีบให้เข้ารูปลิ้นเขา
โอ้โห 1 นาทีจริงๆด้วย59 วิไม่ถึง1 นาทีผมจับแล้ว
8 จานครับโอ้โหคุณโอง ผมดีใจด้วยผมมีรางวัลอย่างเดียวคือบัตรตรวจสุขภาพฟรีนะครับผมโรงพยาบาลเปาโล
ไม่แล้วผมอาจจะต้องร้องขอให้เขาพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าตังค์ผมอาจจะไม่พอ
อิ่ม
ฮะ
อิ่ม
โอ้โห
โหมึงน่าจะพูดตั้งแต่จานที่5แล้วไอ้เหี้ย
เอาจริงว่าผมว่า ตามที่8ว่ะ
จานที่ 8เนาะ
แบบว่า คือมันกินได้อีกมันกินยัดได้อีกแบบเอาแบบทรมานตัวเองแล้วอะแต่ว่า
เฮ้ยอย่างเงี้ยไม่เอาอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอาไม่ได้
ไม่เอาแต่ว่าถ้ากินแบบเอาอยากด้วยอิ่มด้วยอร่อยด้วย8
เอาอร่อย แต่คือจบเลยนะ
ผมคิดว่าคนอื่นก็ทำได้ไว้8อะ
เดี๋ยวพาไปกินทุนหัวเนี่ยกินต่อในวันเนี้ย
<laughs> จุนหัว ไม่เอาแล้วนะจุนหัว
ถ้ากูกินชุนหัวกินได้ช้อนครึ่ง
ให้เยอะเหรอ
ถามหาวงไฮโลทั้งหลัง กองแกงกองแกง
เฮ้ยมาพูดกับตำรวจอยู่อย่างนี้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวก็ไปลงร้านเลยก็
นี่ครับ
มี
บอไปถึงเลยอะ
หลักฐานปังเลย
ฉันจะเป็นให้ได้เลยพีทอินแหลก โอ้ยเป็นหลอกสุดยอดราชาโจรสลัดอ่ะ
แล้วลูฟี่อ่ะเขานั่งเรือ
อ่า
คุณอ่ะต้องนั่ง ambulance วันนี้นะครับจบที่8แล้วก็ผมบอกเลยว่าอาหารเนี่ยถ้าใครรักก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยให้ติดร้านนี้เป็นหนึ่งใน list ที่คุณต้องกิน
ไอ้ที่ผมว่ามิชลินได้หนึ่งเลยคำว่ามิชลินคือต้องอร่อยคุณภาพแล้วก็ความสะอาด
ไม่ได้ครับ
ราคา
ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาติดอยู่นี่สัญญากับบิสโตน
ผมอยู่คนละค่ายกัน
เขาอยู่คนละค่ายครับ
ไอ้อย่างนี้ก็เหลาประมาณ60-70 บาท
ครับ
บะหมี่ธรรมดาอย่างเงี้ย50 บาท
ครับราคาถูกนะ
อันนี้80 บาท
ถูกนะแล้วหม้อดิน120นะ
ใช่คนหนึ่งคนมาก็จะข้าวเปล่า10 บาทอิ่มเลยนะ85 บาท
ใช่ครับ โอ้โหยังไม่พอนะครับซดน้ำอีก
หรือว่าจะบะหมี่สักหนึ่งหัว
กูว่าแล้วยังไม่จบบะหมี่แน่บะหมี่เป็ดสะพานเหลืองสาขาแรก original นะครับอยู่ตรง
พอสาขาสองปิด
มาที่ถนนกิจพาณิชย์นะครับผมพระราม 4ใครมานะครับ search มาเลยนะครับแล้วก็ตามมาผมบอกเลยว่าคุณจะไม่มีผิดหวังกับไส้แล้วก็หม้อดินอันนี้ที่ผมแนะนำ2อย่างนะไส้กับหม้อดินคือแม่งสุดยอดอย่างสุดยอดแห่งความหอมแล้ววันนี้เราทำภารกิจสำเร็จแล้วเรียบร้อยเพราะ
อืม ครับ
8 จาน
ว่า ถ้าจะมารีวิวร้านอาหารหรือว่ารสชาติเนี่ยเราเคยทำไปแล้วแต่วันนี้ผมอยากจะพาคุณมาซ้ำแล้วก็จะดูว่า
ครับ
limit ของคุณได้ที่เท่าไหร่สรุปวันนี้หมดไปที่8
ไส้อย่างเดียวนะ8
ไส้อย่างเดียว8จานนะครับ
หม้อดิน2แล้วก็บะหมี่น้ำหนึ่ง
วันนี้คุณพอใจนะพอใจในผลงานนะ
มันแน่นมันแน่นมันแน่นโอ้แน่นแน่นแน่น
โอ้ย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 
อุ้ย
<laughs> ฝากด้วยนะครับ LEWANDOESKI ครับช่อง LEWANDOESKI นะครับ
เอาปี้ในกระต๊อบออกแล้วเหรอ
ปีในกระต๊อกมีแต่ว่าช่องมันเขียนว่า LEWANDOESKI เฉย
อ๋อ
on ทุกวันพฤหัส 4 โมงเย็นแล้วก็ วันอาทิตย์ 6 โมงเย็น
เฮ้ยมีพวกผมไปออกด้วยในเทปนึงอะ
มี
เดี๋ยวว่ากันครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณไปทำลายสถิติที่ไหนเดี๋ยวว่ากันนะ
ผมครับ
ชุนหัวไง
โอเคได้
อาจุนหัว
กินเป็ด8 ตัว
ไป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 
เดี๋ยวพาคุณโอ๋ไปโรงพยาบาลแป๊บนึงครับไป
ป้าครับบะหมี่น้ำหนึ่งครับ
นี่
เอาจริงไหมเนี่ยบะหมี่น้ำ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอารายการทีวีนะ
กินได้
ไม่เอาเรื่อง
รายการทีวีแบบว่าก่อนจากไงก่อนจาก
เออก่อนจะ